นะคะก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ เป็นการวัดระดับนะคะ
เส้นเอาลงไปนะ เส้นนั่นน่ะ
ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ
อ๋อต่ำเลยเนาะ
ต่ำทาง
เอาเร็วๆพาเร็วๆก็จะได้ไปตอกลงหันไป
ลงก็ดอกต้องเราดอก
เอารับยูวีมันก็ดึงลงแทนเสือนะ
เอารถ
จะเส้นได้ เนี่ยมันต้องได้กี่เส้นอยู่เนี่ย คิดมาตอกตรงขอบไหนได้จะก่อนพี่ เอาตลับเมตรมาวัดดูตลับเมตร
หาตลับเมตรให้นะ
ผู้ใดเห็นตลับเมตรให้จะเป็นนายก
โอ้ผู้ใดอยู่หน้ารถคุณ หน้ารถไฟฟ้าเห็นป่ะน่ะ เขาเห็นแล้ว
นั่นน่ะรถไฟฟ้าผู้ใดหัน
บ่ได้เป็นนายกแล้ว โอ้
เอาเลยครับยกอิฐยกปูนเจ้านั่นละ
เก้าเส้นครึ่ง ตอกลงไปเก้าเส้นครึ่ง มาแม่เมียน้ำเผาน่ะ เวลาเป็นสร้างเนี่ยโอ้ ครับ
จังหวะ
ตัดเครื่องอะไรผ้าผ้าผ้าเอา บ่ได้บึ้งว่ามันจะสั่นยาวบ่ได้มันบ่ได้แล้วดึงออก ดึงออกดึงออก
ดึงบ่ได้แล้ว
ได้
มือแล้ว
บ่บาด
มันไทยลวกไม่ได้อันนั้นหรอก
มา ยังไม่ได้ซูนเลยนะ เอาจริง
ผมเป็นพยานได้ ยังไม่ได้ซูนมันตีลังกาเอง
ซูนเลยเจ้าไปเหยียบเหล็กทุกเทือนถึงนี่เลยนะแสดงว่าโอ้โห เหยียบ
เป็นไงล่ะเอายาวตีมันสูง
ตอกก็จะตอกเสร็จรักกันไหมเท่ากันเลย ตอกเส้นตอกเส้นสูงเลยหรอเชือกไหม ก็ได้ตอกเส้นตรงนี้ก็ดี เอาไว้
ได้แปด เส้น ต่อเด้อปวดขาเด้อ
ไปมันเอามาจับตลับเมตรซอยเล่าเนี่ยแล้วต่อให้เจ้าอันนั้นล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้
เขาเส้นขึ้นมา
นี่มาว่าอะไรเนี่ย
เอาวันใหม่นุ
ล็อกล็อกล็อกไปเลยเจ้าน่ะ
ดันลงดันลงนี่รอบแล้วนะ
เอาเด้อ
เขาไปก็เลี้ยงเนี้ยเจ้าอะไร
ได้ไปก่อนเส้นเครื่อง
เขาชอบอยู่นั่น
ได้ไป
บ่แล้วเที่ยวดับตากแดดอยู่หั่นละทาอยู่หั่นละ ให้เราไปตากแดดแทนเจ้าไป
โอเค นี่เข้าได้เลย
ไป
เอาอีกแล้วได้อีกดอกนึงแล้ว
ไปเรื่อยๆ
โอ้
เสียพุ่น
จามเลย
แล้วก็อัดไปเรื่อยๆตัวหุ่นก็ต่อลงเก่าเส้นครึ่ง
ไปเอาตัวพุ่นไปยังเก่าเส้นครึ่งไปก่อน
เก่าทางพี่ไส้ก่อนก็ได้เอาทางใดก็ได้แต่ว่าตอนนี้ทำได้เส้นเก่าเส้นครึ่งกันเบิดอะไร
ดูแล้ว
ขอบ
มันจะบีบยังไง
ว่าของลุงต้องเอาลงอันนี้มันขอบมันนี่มันตรงส้นนี่แล้วลุง
โอ้มันทางโน้นมันขึ้นภูเขานะคุณลุง
จากเส้นอยู่เนาะจากเส้นตัวนั้น
อันห้องบอลระดับ
เอาระดับนะแม่จากเส้นน่ะนะใส่กับเสือกวัดใส่กับเสือกชิดบ้างนะ จากเส้น
2 มิล
ขันให้ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ล้นแบบแล้ว บ่มีแบบเลยได้นี่นะ
เก่าเส้นเครื่องนะเก่าเส้นเครื่องเดียว อยู่นี่พอดีข้างล่าง เอาดูเก่าเส้นเครื่อง แมนอยู่พื้นพอดี
เขียนลอยก็แบบ บอกก็บ่ได้ แบบก็บ่ได้บัง
บอกกับบ่มีแบบบ่มีเลย
ที่เต็มไปก่อนเลย
เอาลงพื้นที่พี่
เพิ่นสิได้ปูกระเบื้องได้
เอาแปะพื้นเลยพี่เอาชอกแปะพื้นเลย เอาตอกตามนี่ติด ตอกมุดให้ได้ตามนี่เลยตามไม้นี่
เพิ่นสิได้ปูกระเบื้อง
ขั้นแรกก็ต้องปูเป็นขั้นบันไดก่อน
แล้วคนตามระดับ
นี่เอานั่นแหละ ตอกเลยตอกไปเพิ่นคอยไปตอกไปเพิ่น วางสมาโทรศัพท์นะ
กำลังจะลงที่
นั่นเห็นบ่ย่ามเฮ็ดเบียกจนไปหันเดียวนี่รถ
เอาไปให้ลงแหน่บ่มีผู้ลงให้
ตลอด
มาเดี๋ยว
ย่ามเขาเฮ็ดเบียกลงคลิปซะก่อนนั่น
เพิ่นต้องเปิดระบบของเพิ่นเลย
บ่มีหยังดอกเจ้าน่ะเอาแล้ว
เอาแล้วมันแล้วยัง
โอนยังนุ่มอยู่นั่นบ่เป็นหยังดอก
บ่มียังแล้วเอาใส่มันหมดตรงนี้ผมไม่มัน
เบิดแล้ว
โอ้ยเนาะ
ได้ละเอาพ่อเห็นอยู่ละ
ตอนนี้เห็นนะเวลาเขานั่นปรับเลยเห็นนะนี่ตรงนี้นะมุมนี้ สักครึ่ง หัวจะใกล้โพดเอาไปอีกไปอีกไปอีก ระดับด้วยสายตาแล้วเนี่ยแล้วก็ไปปาดปูน
มาไม่มีเจสักอัน มามีแต่ เฮ้ยจะให้
จะไปจับเสือกใส่ไหมจะไม่จะถึงไม้ใส่เสือก
เรา
กลางก้อน
ของท้อง
ถุงยังไปกินได้เมื่อไรคันนี้มา
บอกปุ๋ยกินก็น่าแบบ
ไม่
โอ้ขโยนแกง
โอ้
ยานะ
ตัว
ตาย
กราวหาผม
ถามคนนี้ปัญหาอย่างนั้นน่ะ ว่าในประตูโตโลด อย่าไปจับเสือกใส่แม่
จ้าคนจะไปขยับเสือกให้ยังไงดีนะ
มันจะติดตอกไม่ใส่เสือกน่ะหน่อย
แล้วแล้วนี่
จับเสือกก็ใส่หัวไม่มาด้วยนี่
เอาเสือกเป็นระดับไปจับเสือกหาระดับน้ำใหม่
เจียวแล้วเจียวแล้ว
จับระดับบ้านไปด้วยนี่ให้พวกนี้จับระดับไปนั่นบอก
เอาเสือกเป็นระดับมันยกเสือกหาใหม่
เสือกใส่หัวใหม่คุณ
ข้างไม่
เออไปข้างใส่หัวใหม่เพื่อน โอ้โห
ความเจียว
กำลังข้างหลักนะผมนะเอา
ต่อ เขาต่อคักคัก
ติดตั้งแล้วว่าไม่เราเนี่ยข้าวเขาได้หรือเปล่า
บ่แล้วดอกเอามาตาเห็ดอันนี้บ่แล้ว
อ๋อไม่เยอะแยะอยู่เป็นกองที่นี่อยู่
ผู้ใดว่างในวัดเราเนี่ยนะ
เราไม่อันเฮ็ดไอ้ กันในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเราไม่ผู้นั้นสิ
คนเราเป็นอยู่บ่เราเป็นอยู่บ่ เราใหม่น่ะเราเป็นบ่
ไปเอาร้านนะมัน
ไปซื้อบ่
เอายังไม่ได้อีกวะน่ะ
โอ้ยพวกเจ้าขึ้นยกออกจากเล่า
เบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างนี้
โดน
โดนลุง
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับช่าง
โดนหรือยัง
เบื้องหน้าเบื้องหลังให้เราลุงพันเนาะ
ไปกุ้นกุ้นลวด
เบื้องหวยได้เห็นบ่
ซื้อแม่สันหลันทางกระทานน่ะ ซื้อมาแล้วเพราะว่าเอาไปใส่มือเด้ เอายามเช้า
กล้วยเนาะกล้วยหาเนาะ
ผู้กล้วยก็ได้มะพร้าวก็ได้ แล้วแต่นั่น พวกมะพร้าวยังมะพร้าว ข้าว ข้าวก็ได้ต้นกล้วยก็ได้ มาล้างหน้าไฟนี่ล่ะ พอใจอยู่บ่ เอามาเสียบนะแม่เอาไว้ถ้าเสียบ ก็ไม้ถึงว่ากล้วยก็ได้มะพร้าวก็ได้แล้วแต่เอาหาได้
สวนอยู่ไปตัดเอาลวด
ไปตัดเอา บ่มันต้องขุดออกมาเป็นต้น ขุดออกมาเป็นต้น ต้นน้อย
ทุกท่านเสร็จแล้วนะผมรู้ตบมือหน่อย อันนี้ได้หรือเปล่า
ได้แล้วครับ
เอาเล็กอะไรที่ข้างๆที่เดินเลย
คุณนายเบิ่งคุณนายมานั่ง บังกล่องเขาน่ะ
เอ้ยเจ้าเนี่ยไปอยู่ข้างหลังคนอื่น
โอ้ยเขาตั้งไว้ตั้งนาน
แหมแล้วเมื่อกี้เจ้าก็มาบังก้อยบังกล้องก้อย
ไม่ได้บังก็เอาคืนไงก็คุณจะบังกล้องฉันก่อน
อ้าวคุณนาย คุณนายก็มาอีกคนนึง
คุณนายมาอีกคนนึงนี่คุณนาย
โอ้ย
เก้
คุณนาย
ไปใส่ละเก้
โอ้ยคุณนายนี่น่า
เห็นแล้วบอกพี่ใช่ เห็นแล้วนะ
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ